เอาละครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง Red Dead Mod ภาษาไทยนะฮะ ขั้นแรกให้เรากดลิงก์ด้านล่างที่ผมทิ้งไว้นะฮะ เป็น mod ของ Nexus นะฮะ จากนั้นทำการล็อกอินฮะ ถ้าใครยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครนะฮะ ผมจะไปแบบเร็วๆ จากนั้นทำการกดที่ Manual Download ตรงนี้นะฮะ จะเป็นไฟล์ล่าสุดของทาง mod ภาษาไทย จากนั้นก็กด Slow Download ตรงนี้ คลิกเข้าไปเลย รอ 5 วิ จากนั้นมันจะทำการโหลดให้เรานะฮะ ทำการเปิดไฟล์สำหรับใครที่แบบไม่มีตรงเปิดไฟล์ก็ไปที่ This PC เห็นตรงคำว่าดาวน์โหลดไหมฮะ เนี่ยตรงดาวน์โหลดนี่แหละกดเข้าไป นี่ฮะเราก็จะเจอไฟล์ของมันแล้วนะฮะ ไฟล์ที่เราโหลดมาทำการแตกไฟล์เลยนะฮะ แตกไฟล์ลงที่นี่ก็ได้ฮะ ถ้าภาษาไทย นี่เราก็จะได้ไฟล์ที่เราแตกมาแล้วนะฮะ คลิกเข้าไปฮะ จากนั้นก็จะเห็นไฟล์ 2 ไฟล์ให้เรากดด้านล่าง อันนี้เราจะเปิดค้างไว้นะ เปิดค้างไว้ก่อน ผมจะไว้ตรงมุมด้านซ้ายก่อน อันนี้ปิดไป เปิด Steam ฮะ หาไฟล์ Red Dead ของเรา ไปที่คลังแล้วก็หน้าหลัก ค้นหาคำว่า Red Dead จากนั้นทำการคลิกขวา จัดการไฟล์ เปิดไฟล์ภายในเครื่อง เพื่อหาไฟล์ของตัวเกมนั่นเอง กดปิด Steam ไปได้เลย เราแค่ต้องการไฟล์ภายในเกม นี่เราได้มาแล้ว เราก็ทำการ Copy ที่ไอ้ที่เราแตกไฟล์นั่นแหละ ลากเข้าไปเลยฮะ ทั้งหมดเลย ลากเข้าไปเลย ทั้งหมด มันจะได้ง่าย เราจะเห็นคำว่า Mod Manager ตรงที่ 3 ใช่ไหมฮะ กดเข้าไปเลยฮะ จากนั้นทำการคลิกขวาแล้วก็รันแบบแอดมินนะฮะ ต้องเปิดแบบแอดมินเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ จากนั้นทำตามผมเลยนะ นี่ กดย้อนกลับไปหนึ่งครั้ง กดตรงช่องว่างตรงนี้ แล้วก็ก๊อปไฟล์ก๊อปมาเลยฮะก๊อปทั้งหมดเลย แล้วก็นำมาวางตรงนี้ให้เราลบตรงนี้ออกก่อน ลบออก แล้วก็วาง จากนั้นกดเซฟ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วฮะ เราสามารถทำการปิดไปได้เลยทั้งหมดเลย ปิดเลย เปิด Red Dead ขึ้นมา หากได้แล้วมันจะเขียนว่า mod ภาษาไทย นี่ฮะ แดนทรชนคนสำระบาปภาค 2 และนี่คือตัวอย่างของซับภาษาไทยนะ นี่ผมยังไม่ได้เล่นนะ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้ดูแล้วกัน วันต่อไปนะ เจอกัน